ครับ สวัสดีครับ วันนี้ชวนทุกคนนะครับมากิน เมี่ยงปลาเผานะครับ เมี่ยงปลาเผานี่ครับ เมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลานิลนะครับ ปลานิลสดๆใหม่ๆหอมๆนะครับ ตำบะเต้ครับตำบะเต้ตำมะละกอนะครับ สูตรเข้มข้นแซ่บนัวแซ่บนัวครับ นี่ครับ อ๋อ น้ำลายแตกครับน้ำลายแตกครับ มาครับมาครับมากินข้าวแลงด้วยกันครับ ไส้ย่างนี่ครับไส้ย่าง ก็ตัวน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน น้ำลายแตกครับน้ำลายแตกครับ มาเด้อครับพี่น้องครับทุกคนครับกินข้าวแลงด้วยกันครับ
ไส้กรอก กรอบมาก
มาเด้อครับพี่น้องทุกคนครับไส้ย่างครับไส้ย่าง กินข้าวแลงด้วยกันครับ นี่ครับ ไส้ย่าง เหลืองหอม กรอบนอกนุ่มใน เนาะเด็ดขาดสุดยอดครับ นี่ครับเมี่ยงปลาเผา ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์นะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิป ต่อไปนะครับช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ ยันชาแนลก็ได้ลงคลิปเหมือนแล้วนะครับโอ้ได้โอ้ไปจะเป็นเกือบเดือนแล้วก็ เมาแต่ เนี่ยการเนี่ยงานนะครับบ่มีเวลาได้ลงคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้ ซื้อกับข้าวกับปลามานั่งกินกันนะครับ ก็เลยเอามาลงคลิปให้พี่น้องท่านผู้ชม ได้พอได้รับชมไปด้วยกันนะครับวันนี้มีเมนูส้มตำนะครับตำมะเตดครับ เมี่ยงปลาเผา นี่ครับ เมี่ยงปลาเผา หวานสด อร่อยนะครับ เมนูไส้ย่างนะครับ ซี่โครงหมูย่างนะครับ นี่ครับสุดยอดครับ มาเด้อครับมากินข้าวแลงกับยันชาแนลครับวันนี้ครับ จะได้กับบดีลืมกันจะเด้อครับบ่ได้ลงคลิปเมินแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ครับผมสวัสดีครับยันชาแนลครับครับยันชาแนลก็มาได้ปะพี่น้องนะครับเมินนะครับเมาแต่ทำงานนะครับตึงทำงานประจำตึงขายลอตเตอรี่นะครับ ขายกับข้าวกับป่าด้วยนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับวันนี้ก็มีเวลาดีนะครับได้โอกาสดีครับ มา กินข้าวกับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาเด้อครับกินข้าวแลงด้วยกันครับ เมี่ยงปลาเผา จะได้ก็บ่ได้ลืมกันจะเด้อครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับ นะครับเมี่ยงปลาเผา ผมส้มผมส้ม ผมส้มต่อส้มกินก็ ทำสร้างก็เด้อแล้วก็บ่หันใคร กิน ตำส้ม ส้มตำตำมะเต็ดครับ นี่ครับ กุ้ง ปูดอง ซี่โครงย่างครับซี่โครงย่าง ใหม่ๆหอมๆนะครับเหลืองหอม นะสุดยอดครับ มาเด้อครับหากับข้าวกับปลามานั่งกินข้าวด้วยกันครับ กินกับน้ำแก๊กฮวย อ่า ซื่นใจ ขลึ่งขลึ่งว่าจะตกหนักทันทีลงมาป้าแปะป้าแปะครับ เมาดินไหลเนี่ย ขนมจีน ผักกาดขาว ปลานิลปลาเผานะครับ นี่ครับสุดยอดครับ ราดด้วยน้ำจิ้ม ซีฟู้ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน ก็กำใหญ่ๆเลยครับ เข้าปากเลยกัน เต็มปากเต็มคำเพื่อครับ นั่งกินกันสองคนครับกับ แม่น้องใบครับ นั่งกินกันสองคนกับแม่น้องใบครับ พอดีวันนี้วันเกิดแม่น้องใบ มาได้จัดใหญ่โตนะครับนั่งกินกันสองคน มาเด้อครับ มากินข้าวแลงด้วยกันนะครับ เออตำส้ม น้ำปลาห้าเข้มข้นขนาดเลยครับ น้ำ น้ำปลาห้า นัวขนาด มาเด้อครับ ช่วงนี้ ดำดำไปเยอะเลยครับ เขาไปขายหวยแล้วนะครับ ทำงานประจำขายหวย แม่น้องใบก็ขายกับข้าวนะครับ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับถ้าหันคลิปนี้ก็จะกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดแชร์นะครับยันชาแนล ลูกหลานคนพะเยานะครับจะได้มีกำลังใจนะครับ นั่งกินกันสองคนครับมาได้จัดงาน วันเกิดนะครับวันนี้วันเกิดแม่น้องใบ การยาการอย่างนั้นก็เหนื่อยอ่อนเพลียแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆ ก็ไปป้าเปลี่ยนป้าปุ๋งมาสังสรรค์กันนะครับ นี่ครับ ปลาเผาเนื้อขาวๆนุ่มๆครับหวานๆครับ เดี๋ยวเป็นเนี่ยมามันเปรี้ยวนำเนาะของเขามันต้องหวานนำหน่อยเนาะ มันหวานหน่อยหน่อย
กินเนี่ย
เนื้อปลาเผากับหม้อครับ ตำส้มกับหม้อ นี่ซี่โครงครับ ซี่โครงกับหวานครับ หวานหอมครับ นั่งกินข้าวกันสองคนครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ทักทายพี่น้องท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจังหวะดีๆนะครับจะจัดเมนู ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้พอกันแบบยาวๆเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลานะครับ จะได้ก็ขอสมาอภัยนะครับ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยันชาแนล ตลอดไปนะครับพังไก่พังเบียร์พังกดยกเลิก กันเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับลูกหลานคนจังหวัดพะเยานะครับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กันครับ ขอบคุณครับ